คุณเคยสงสัยไหมว่าสไตล์อเมริกันคลาสสิกจะผสานกับความคึกคักของเทศกาลไทยได้อย่างไร นี่คือแคมเปญ Tommy Hilfiger Holiday 2025 ที่จะทำให้คุณหลงใหลทันที แฟชั่น ปอนด์ ภูวินทร์ เจมีไนน์และโฟร์ทสี่หนุ่มแอมบาสเดอร์ชื่อดังขนเสน่ห์ส่วนตัวมาถ่ายทอดลุคสุดปังจากคอลเลกชัน Holiday 2025 ของ Tommy Hilfiger ซึ่งผสานความคลาสสิกแบบอเมริกันเข้ากับความสนุกสนานในช่วงวันหยุดแบบฉบับแบรนด์นี้ โดยอชิรยาดวงแก้ว 17 พฤศจิกายน 2568 Tommy Hilfiger ชวนเฉลิมฉลอง A Hilfiger Holiday อย่างยิ่งใหญ่ ด้วยการรวมพลังจากสี่หนุ่มแอมบาสเดอร์อย่าง ปอนด์ นราวิชญ์ ภูวินทร์ ตั้งศักดิ์ยืน เจมีไนน์ นราวิชญ์ และโฟร์ท ณัฐวัฒน์ที่หวนคืนสู่แคมเปญครั้งที่ 3 พวกเขานำเสน่ห์เฉพาะตัวและพลังงานที่เต็มเปี่ยมไปด้วยชีวิตชีวามาเติมเต็มแคมเปญเทศกาลพิเศษที่สุดในรอบปีนี้ลองนึกภาพดูสิว่าการรวมตัวของเหล่าดาราไทย กับแบรนด์ระดับโลกจะสร้างประกายแวววาวให้กับวันหยุดอย่างไร มันคือการผสมผสานที่ลงตัวสุดๆ 1/3 2/3 3/3 แคมเปญนี้ชวนคุณดำดิ่งสู่บรรยากาศอบอุ่น และน่าประทับใจท่ามกลางฉากคันซีรีส์ที่ให้ความรู้สึกเหมือนการกลับมาเยี่ยมเยือนครอบครัวในช่วงเทศกาลแห่งความสุข โดยทั้งสี่หนุ่มปรากฏโฉมในชุดจากคอลเลกชัน Holiday ที่ผสานการตัดเย็บอย่างประณีตเข้ากับความร่าเริงของวันหยุด พวกเขาเติมเต็มเสน่ห์แบบอเมริกันคลาสสิกเข้าไปทำให้เทศกาลดูมีชีวิตชีวา และเต็มไปด้วยลูกเล่นในสไตล์ทอมมี่ที่เป็นเอกลักษณ์แต่ที่นี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่มักมองข้าม การนำสไตล์ตะวันตกมาปรับใช้ในบริบทไทย จะทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ที่แท้จริงหอรอ คือแค่การตลาดล้วนๆ คอลเลกชัน Tommy Hilfiger Holiday 2025 นำเสนอความสดชื่นใหม่ๆ ของสไตล์อเมริกันคลาสสิก โดยเพิ่มลูกเล่นทันสมัยเข้าไปในลุค prep แบบดั้งเดิม สำหรับมือใหม่ prep คือสไตล์ที่ได้แรงบันดาลใจจากชุดนักเรียน หรือนักกีฬามหาวิทยาลัยอเมริกัน ซึ่งเน้นความเรียบหรูแต่สบายตัวชิ้นไฮไลท์อย่างแจ็คเก็ตแข่งรถที่ดูเท่แบบนักแข่ง และเสื้อโค้ทเคลือบแว็กที่กันน้ำได้ดีเหมาะสำหรับอากาศเย็นของฤดูหนาวผสานความเท่เข้ากับความหรูหราอย่างสมดุลถ้าคุณกำลังมองหาไอเดียแต่งตัวลองนึกถึงเสื้อรักบี้ลายสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดที่ให้ลุคสปอร์ต ต่อแต่ชิคเสื้อเชิ้ตออกฟอร์ดคลาสสิกที่เป็นพื้นฐานของตู้เสื้อผ้าหรือแจ็คเก็ตสไตล์อวีที่ชวนนึกถึงวันเรียนมหาวิทยาลัยนอกจากนี้ยังมีเสื้อคอร์ตตอนประจำฤดูเสื้อโปโลสุดคูลและคาร์ดิแกนที่เพิ่มความอบอุ่นพร้อมลวดลายน่ารักจับคู่กับเสื้อยืดและกางเกงวอร์มที่ได้ไอเดียจากชุดกีฬาเพื่อความสบายขั้นสุดรองเท้าโลเฟอร์คลาสสิกผ้าพันคอถักที่ให้ความหรูหราเบาๆและหมวกแก๊ปที่เติมจุดเด่นให้ลุคเทศกาลคอลเลกชันนี้ทำให้ไอเทม prep คลาสสิกดูสดใหม่เหมาะสำหรับมอบเป็นของขวัญในโอกาสพิเศษ หรือแต่งตัวสำหรับปาร์ตี้ครอบครัว ลองจินตนาการว่าคุณสวมแจ็คเก็ตนี้ไปงานปีใหม่ไทยจะออกมาดูเท่แค่ไหน 1/3 ช่วงวันหยุดคือเวลาที่เรามารวมตัวกันและเฉลิมฉลองกับคนที่สำคัญที่สุดในชีวิต แคมเปญนี้ถ่ายทอดความอบอุ่นและความผูกพันของฤดูนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบพร้อมกลิ่นอายความสนุกแบบทอมมี่ที่เป็นเอกลักษณ์ ปอนด์ นราวิชญ์ 1/3 การได้ร่วมแคมเปญนี้ทำให้รู้สึกเหมือนได้สัมผัสกับไอคอนที่เป็นตำนานแต่ยังคงเรียบง่ายและเข้าถึงได้ง่าย เทศกาล Holiday คือโอกาสที่เราผสมผสานความคลาสสิกเข้ากับสไตล์ส่วนตัวเหมือนกับที่ Tommy Hilfiger นำมรดกของแบรนด์มาผสานกับไอเดียใหม่ๆ ได้อย่างกลมกลืน ภูวินทร์ตั้งศักดิ์ยืน 1/3 ผมประทับใจที่การถ่ายทำครั้งนี้ถ่ายทอดความรู้สึกดีๆ และเสน่ห์ของการกลับบ้านในช่วงเทศกาลผ่านสไตล์ความสุข และมิตรภาพ Tommy Hilfiger เป็นแบรนด์ที่มอบพลังบวก และความมั่นใจให้เสมอ และซีซั่นนี้ก็แสดงออกมาอย่างงดงาม เจมีไนน์ นราวิทย์ 1/3 ผมชื่นชอบ Tommy Hilfiger ที่ทำให้สไตล์อเมริกันดูทันสมัย และเป็นธรรมชาติ การได้ร่วมแคมเปญ Holiday นี้รู้สึกเหมือนกำลังเฉลิมฉลองกับเพื่อนๆในบรรยากาศที่เต็มเปี่ยมไปด้วยเสียงหัวเราะ และความอบอุ่นแบบครอบครัวแท้ๆ โฟร์ท ณัฐวัฒน์ มอ แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือจุดที่อาจจุดประกายความเห็นต่าง การนำสไตล์อเมริกันคลาสสิกมาผสานกับวัฒนธรรมไทย ในแคมเปญนี้จะช่วยให้แฟชั่นระดับโลกเข้าถึงคนไทยมากขึ้น หรือมันแค่ทำให้สไตล์ดั้งเดิมของเราดูจืดชืดไป คุณคิดเห็นอย่างไร สไตล์นี้เหมาะกับเทศกาลไทยอย่างสงกรานต์หรือปีใหม่ไหม มาแชร์ความคิดเห็นในคอมเมนต์กันเลยแล้ว เราจะได้เห็นมุมมองหลากหลายที่อาจเปลี่ยนวิธีคิดของคุณเกี่ยวกับแฟชั่นข้ามวัฒนธรรม